สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ ก่อนอื่นพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วเนี่ยก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าสิ่งที่ผมจะนำมาเล่านี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ของน้ำมันพราย น้ำมันพรายทั้งกลมนะครับ น้ำมันพรายทั้งกลมเขมร ผมก็นำมาเช่าให้พี่ๆเนี่ยได้เช่าบูชานะครับ เพราะว่าคือผมก็ได้ไปเช่าต่อจากผู้ที่เก็บสะสมนะครับ เพราะว่าเรียนตามตรงว่าหากเราจะหาของแท้เนี่ย ยากครับ ต้องใช้ ความไว้ใจแล้วก็ความเชื่อมั่นต่อผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องเชื่อมั่นนะครับ ต้องเชื่อมั่น และผมได้นำมาทำลงคลิปนะครับ แล้วก็มีผู้ที่เช่าบูชาไป ผมเชื่อว่าหลายท่านกลับมาบูชาอีกครั้งหนึ่งก็แสดงว่าของที่เช่าบูชาไปนั้น เกิดอิทธิฤทธิ์ เกิดปาฏิหาริย์เกิดโชค เกิดลาภเพราะฉะนั้นก็มีการนำมาเช่าบูชา นี่คือน้ำมันพรายของแท้ๆเลยนะครับ ที่ทางท่านอาจารย์หมอธรรมนั้นท่านได้ลนมา แล้วก็ มาเคี่ยวมาหุงเพิ่มเติมใส่กับน้ำมันสีผึ้งเพื่อให้เกิดความหอมนะครับ โดยได้น้ำมันพรายแท้ๆเนี่ยที่ท่านได้เป็นลนมา และนำมาผสมกัน แล้วก็มีพี่ใจดีนะครับ ก็มีผู้ที่ศรัทธาดีกว่านะครับ แล้วก็ท่านอยู่ต่างประเทศเนาะจะมาเล่าประสบการณ์นะนี่เล่าประสบการณ์ส่งของไปต่างประเทศนะครับ ผมเคยอยู่ครั้งหนึ่งส่งพระท่ากระดานไปแคนาดานะ <laughs> แต่ว่าไปรษณีย์ไม่กล้ารับนะ เพราะว่าของเนี่ย แคนาดาเนี่ยมันพระท่ากระดานเนี่ยจะมีลักษณะเป็นพระพุทธรูป เพราะฉะนั้นของที่ส่งไปคล้ายพระพุทธรูปเนี่ยจะต้องให้กรมศิลป์ประเมินก่อนว่าเป็นวัตถุโบราณหรือไม่ ก็เลยเกิดความยุ่งยาก อันนั้นก็เลยเสียโอกาสในการค้าขาย <laughs> ส่งพระท่ากระดานไปน่าจะแคนาดามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ที่แคนาดา <laughs> พี่ชายนะครับก็ โอ้มีผู้ที่ศรัทธาต่างประเทศ ก็เลยไม่ได้ส่ง และคราวนี้เมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้มีท่านหนึ่งทักมาจากออสเตรเลียนะครับ ทักมาจากออสเตรเลียก็อยากจะลองเช่าบูชาดูนะครับ ก็เลยทำการเช่าบูชากันมีการโอนเงินกันข้ามประเทศเลยนะครับก็ได้ส่งไปนะครับ ผมก็เป็นกังวลอยู่รอบแรกเขาไม่อยากรับนะครับเขาไม่อยากรับเพราะว่าผมก็เขากังวลว่ามันเป็นลักษณะเป็นน้ำนะกลัวว่าเขาของจะตีกลับ ถ้าตีกลับมันไม่มีโอกาสได้กลับคืนมานะเขาว่างั้นนะเพราะฝรั่งอาจจะเอาไปทิ้งหรืออาจจะเอาไปอะไร คือเขาไม่ได้ตีของกลับนะครับเขาก็เลยแนะนำให้ส่งแบบลงทะเบียน เพื่อที่จะ อาจจะกระบวนการตรวจสอบอาจจะไม่ละเอียดถึงขั้น EMS อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าก็มีโอกาสที่ของจะถึงนะก็ได้ส่งไปจริง ๆ ครับนะมีแผ่บารมีไปถึงนู่นเลย อันนี้ผู้ส่งผมเบอร์ไว้เนาะนะพอผมปิดชื่อไว้นะครับ ปิดชื่อไว้นะฮะส่งไปออสเตรเลียครับ จริงๆนะส่งไปรษณีย์นะผมก็อธิษฐานนะผมก็อธิษฐานว่า คุณแม่เด้อถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงนี่ขอให้ไปรษณีย์รับเด้อขอแล้วข้ามทะเลไปเลยไปเที่ยวต่างประเทศผมว่าอย่างนั้นนะ ไปรษณีย์รับจริงๆครับ ไปรษณีย์ ก็รับจริงๆแล้วก็ผมก็เลย ได้ส่งไปนะครับถือว่าเป็นการเผยแพร่บารมีวัตถุมงคลนะครับถือว่าเป็นการเผยแพร่บารมีวัตถุมงคลนะส่งไว้ข้ามประเทศเลยครับ เนี่ยฮะ ส่งไปข้ามประเทศเลยผมก็อ๋อนะครับเก็บสลิปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่บารมีถือว่าเผยแพร่บารมีวัตถุมงคลเนาะนะฮะก็ นี่แหละฮะ ก็เผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจนะฮะอยากจะเช่าบูชา พุทธคุณนั้น ด้านเมตตา ได้ทุกอย่างนะเมตตามหาเสน่ห์แม้กระทั่งการปกป้องคุ้มครองปกป้องดูแลบ้านเรือนนะครับก็การค้าขายก็ลองอธิษฐานดูนะครับว่าขอให้คุณแม่นั้นช่วยมีลูกค้าเยอะๆช่วยดึงลูกค้าร้านค้าร้านขายก็ให้มีผู้มาติดต่อธุรกิจผู้มีมาติดต่อในด้านของการเจรจานะครับก็ต้องลองเช่าบูชาดูตามที่ผมพูดทุกคลิปว่าเชื่อมั่นและ บูชาความศรัทธานั้นต้องส่งผลในสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเรามีเจตนาดีนะ เพราะว่าวัตถุมงคลนั้นโอ้โหท่านทำตามตำรับตำราวิชาโบราณนะครับท่านทำตามวิชาโบราณนะครับก็ถือว่า น่าสะสมนะหาของแท้ยากนะครับหาของแท้ยากนะครับผมเรียนตามตรงว่าสายนี้เขาของจริงนะ สายนี้เขาของจริงนะเรื่อง น้ำมันมหาเสน่ห์น้ำมันพรายนะครับเขาของจริงทำจริงนะครับเพราะเป็นผู้ที่เจนจัดเป็นผู้ที่ร่ำเรียนวิชามาอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ต้องเชื่อมั่นและ บูชานะครับความศรัทธาจะส่งผลให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันเท่านี้นะครับหากใครชอบหรือสนใจอยากเช่าก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ064 774 4808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ